สวัสดีครับนักศึกษาระดับประถม นะครับวันนี้เป็นการเรียนครั้งที่สองนะครับวิชาการป้องกันการทุจริตสคหนึ่งสองศูนย์สองหก นะครับระดับประถมนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องบทที่สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต เรื่องที่หนึ่ง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต เรื่องที่สอง การปฏิบัติตนตามกฎกติกาของสถานศึกษาชุมชนสังคม เรื่องที่หนึ่ง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตหนึ่ง ความหมายของความละอายและความไม่ ทนต่อการทุจริตคำว่าความละอายและความไม่ทน ได้มีการให้ความหมาย ไว้ดังนี้ พจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตสถานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ให้ความหมายของคำว่าละอายหมายถึงการรู้สึกอายที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูก ไม่ควรเช่น ละอายที่จะทำผิด ละอายใจความละอาย เป็นความละอายและความเกรงกลัวต่อสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม เพราะเห็นถึงโทษหรือผลกระทบที่จะได้รับจากการกระทำนั้น จะไม่กล้าที่จะกระทำ ทำให้ตนเองไม่หลงทำในสิ่งที่ผิดนั้นคือมีความละอายใจ ละอายต่อการทำผิดความไม่ทนต่อการทุจริตหมายถึง การแสดงออกต่อการกระทำที่ เกิดขึ้นกับตนเองหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือในสังคมลักษณะที่ไม่ยินยอม ไม่ยอมรับพฤติกรรม ที่เป็นการประพฤติชั่ว ประพฤติไม่ดีใน ความซื่อตรงคดโกงฉ้อโกง สอง ความสำคัญของความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ปัจจุบันปัญหาการทุจริตในประเทศไทยมีแนวโน้มหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้น การทุจริตมีรากฐานมาจาก ทัศนคติของผู้คนในสังคม ค่านิยมแบบนิยมพวกพ้องและเครือญาติ ระบบอุปถัมภ์ความสัมพันธ์ในเชิงผลประโยชน์ จนเกิดการทุจริตในรูปแบบต่างๆดังนั้นการสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตจึงเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติวัฒนธรรม เพื่อสร้าง ความเข้มแข็งในคุณธรรมของสังคม จำเป็นต้องปลูกฝัง คุณธรรมให้ผู้คนในสังคมเกิดความละอาย และ ความไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสังคมไทยที่ยั่งยืน ในฐานะที่ผู้เรียนเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เมื่อพบพฤติกรรมที่เป็นการทุจริต ผู้เรียนควรจะเป็นผู้ที่แสดงถึงความเป็นผู้มีความไม่ทนต่อการทุจริตได้ เช่น หนึ่ง เมื่อพบว่าเพื่อนปฏิบัติตนเป็นผู้ทุจริต ต้องแจ้งครูผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้เพื่อนกระทำผิด สอง เมื่อบุคคลอื่นๆไม่ปฏิบัติตนในการเข้าแถวรับบริการต่างๆในสังคม ควรแจ้งให้ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยวาจาที่สุภาพ เรื่องที่สอง การปฏิบัติตนตามกฎหมายกติกาของสถานศึกษาชุมชนสังคม การปฏิบัติตนตามกฎกติกาของสถานศึกษาชุมชนสังคมเป็นการประพฤติและปฏิบัติหรือแสดงออกทางบุคลิกภาพทั่วไป เพื่อให้ถือปฏิบัติดังกรณีต่อไปนี้ หนึ่ง การทำงานที่ได้รับมอบหมายหมายถึง งานที่ครูได้รับมอบหมายให้ผู้เรียนไปศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ด้วยวิธีการเรียนที่หลากหลาย และนำเสนอผลการเรียนรู้ตามระยะเวลาที่กำหนดตัวอย่าง เช่น ครูมอบหมายให้ผู้เรียนทำบัญชีรายรับรายจ่าย และสรุปเป็นรายสัปดาห์ และนำมาเสนอในกลุ่มใหญ่ สอง การทำความสะอาดสถานที่พบกลุ่ม หมายถึงการผลัดเปลี่ยนกันทำความสะอาดของสถานที่พบกลุ่ม ของผู้เรียนตามที่ได้รับมอบหมาย โดยอาจกำหนดให้ทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณต่างๆ ของสถานศึกษาที่พบกลุ่ม เหตุผลการทำให้ความสะอาดสถานที่พบกลุ่มเป็นการฝึกการเสียสละ ในส่วนรวมมีความรับผิดชอบ รักษาความสะอาดของสถานที่พบกลุ่ม สาม การสอบหมายถึงการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ซึ่งมีข้อปฏิบัติกฎระเบียบของผู้เข้าสอบต้องปฏิบัติในการสอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแต่งกาย ถ้าเป็นผู้เรียนต้องแต่งเครื่องแบบผู้เรียนแล้วแต่กรณี ถ้าเป็นผู้เข้าสอบตั้งแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยมที่สถานศึกษากำหนด สอง ไปถึงสถานศึกษาก่อนเวลาเริ่มสอบ ผู้ใดไปไม่ทันเวลาเมื่อลงมือสอบวิชาใดแล้วไม่มีสิทธิ์เข้าสอบในวิชานั้น สาม ไม่เข้าห้องสอบก่อนได้รับอนุญาต สี่ ไม่นำเอกสารเครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือสื่อสารใดๆเข้าไปในห้องสอบ ห้า นั่งตามที่กำหนดให้ จะเปลี่ยนที่นั่งก่อนได้อนุญาตไม่ได้ หก ปฏิบัติตามระเบียบเกี่ยวกับการสอบและคำสั่งของผู้กำกับการสอบโดยไม่ทุจริตในการสอบ เจ็ด มิให้ผู้เข้าสอบคนอื่นคัดลอกคำตอบของตน รวมทั้งไม่พูดคุยกับผู้ใดในเวลาสอบ เมื่อมีข้อสงสัยหรือมีเหตุจำเป็นให้แจ้งต่อผู้กำกับการสอบ แปด ประพฤติตนเป็นสุภาพชน เก้า ผู้ใดสอบเสร็จก่อนผู้นั้นต้องออกไปห่างจากห้องสอบและไม่กระทำการใดๆ อันเป็นการรบกวนแก่ผู้ที่ยังสอบอยู่ สิบ ไม่นำกระดาษคำตอบผู้ที่กำกับการสอบแจกให้ออกไปจากห้องสอบ สี่ การแต่งกาย เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งแรกที่ควร ทั่วไปพบเห็นการแต่งกายที่ดีจะช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพ เกิดความประทับใจ มีความน่าเชื่อถือให้กับ ผู้ที่พบเห็น แต่ทางการตรงข้ามหากแต่งกายไม่เรียบร้อยไม่ถูกกาลเทศะก็อาจจะถูกมองในแง่ลบโดยผู้เรียนควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยม ห้า กิจกรรมผู้เรียน หมายถึงวิธีการกิจกรรมที่ครูหรือผู้เกี่ยวข้องนำมาใช้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงการฝึกปฏิบัติให้คิดได้คิดเป็นทำเป็น เพื่อให้เกิดใฝ่รู้อย่างมีประสิทธิภาพเป้าหมายเช่นจัดให้ผู้เรียนไปค้นคว้าศึกษานอกสถานที่เป็นต้น หก การเข้าแถวรับบริการ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ให้ความหมายบริการหมายถึงปฏิบัติรับใช้หรือให้ความสะดวกต่างๆการให้บริการเป็นงาน ที่ผู้ คอยช่วยช่วยอำนวยความสะดวก ซึ่งก็คือผู้ให้บริการ และผู้รับความสะดวกก็คือผู้มารับบริการ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาการป้องกันทางทุจริตระดับประถม คงจบแค่นี้ นักศึกษาคนใดจะสอบถามข้อสงสัยและ สามารถส่งข้อความผ่านทางเพจวิชานี้มาได้นะครับ หรือจะสอบถามครูผู้สอนก็ได้นะครับ ในวันนี้ผมฝากงานให้นักศึกษาทำแบบทดสอบ ย่อยก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ ใบงาน นะครับพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ